สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องนักตกปลาทุกท่านนะครับผม วันนี้นะครับ วันนี้เราจะมาเปลี่ยน เขาควายนะครับผม เขาควายรอก Shimano curado DC นะครับว่า จะถอดยากหรือถอดง่ายนะครับสำหรับรอกตัวนี้ไม่จำเป็นต้อง อ่าส่งร้านก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องส่งร้านเรามีอุปกรณ์ก็สามารถเปลี่ยนได้เลยนะครับ สั่งมานะครับ สั่งจากศูนย์มาแล้วก็เปลี่ยนได้เลยนะ ไปดูกันครับว่าแกะ แกะยังไงนะครับ จะแกะยากหรือแกะง่ายนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ ที่ต้องใช้นะครับ ก็อย่างแรกก็จะเป็น หัวสักกุไลแบน นะครับ ที่ขนาดค่อนข้างใหญ่หน่อยนะครับ เสียบเข้าไปนะครับ แล้วพี่น้องดูตรงนี้นะครับ นี่นี่ที่ผมชี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เราก็สามารถขันได้เลยนะครับผม สามารถขันได้เลยนะ เดี๋ยวผมจะค่อยๆขันให้ดูนะครับ โอเคครับผม เราก็ค่อยๆขันนะ ดูดีๆนะครับผม เราอย่ารีบนะครับ ถ้ามันแน่นเกินไปค่อยๆขันนะ เดี๋ยวหัวพลาสติกนะครับ มันจะฉีกขาดได้นะ ครับค่อยๆขัน แล้วเราก็ต้องระวังนะครับ เพราะว่า ด้านในจะมีแหวนเห็นไหมครับ ขาวๆเห็นไหม แหวนซับด้านในนะครับ แหวนตัวนี้สำคัญที่สุดนะครับ เพราะว่า มันจะไปรองกับเขาควายตัวนี้นะ การถอดก็ค่อยๆเคาะนะครับ เดี๋ยวมันหล่นลงมานะ นั่นผมยังไม่ทันเคาะเลย ก็หล่นลงมาแล้วนะ ก็ ผมก็จะบอกนะครับ ที่มันเกิดเขาควายสึก นะครับ เขาควายสึก ตัวหนอนไม่วิ่งเก็บสายขึ้นข้างเดียว อ่านะครับ สายบางครั้งจะขึ้นซ้ายหรือว่าขึ้นขวาก็แล้วแต่นะครับ เกิดจากตัวหนอน แล้วก็เกิดจากเขาควายเริ่มต้นที่เขาควายนะ ถ้าเขาควายสึก ตัวหนอนก็จะ เกิดอาการปีนเกลียวได้นะครับ แล้วก็วิ่งซ้ายวิ่งขวาไม่ได้ แต่ติดขัดนะครับ เกิดจากตัวนี้ตัวเดียว นะครับ เกิดจากเขาควายหนึ่งตัว แล้วก็ลามไปหาตัวหนอนนะครับ ทำให้ตัวหนอนเสียมันจะปีนขึ้นนะครับ ปีนขึ้น แล้วอีกอย่างนะครับที่ทำให้ตัวหนอนเสียได้นะ แล้วก็ทำให้เขาควายเสียได้ เสียไวนะครับ ผมจะบอกพี่น้องนะครับ พยายามนะครับ ดูแลรักษาตัวเกียร์สาย ห้ามให้น้ำเข้าเยอะเกินไป หรือว่าขี้ฝุ่นเยอะเกินไป พยายามล้างบ่อยๆครับ ถ้าเศษขี้ฝุ่น เศษคราบน้ำที่มันอยู่บนน้ำมันวิ่งตามสายขึ้นมาเข้าไปที่เขาควายตัวหนอน และเศษน้ำเศษพวกนั้นน่าจะเป็นสักๆนะครับ เป็นคล้ายๆขี้ฝุ่นสักๆมือ แล้วเราก็หมุนใช้แบบลืมนะครับ แล้วก็จะเกิดอาการตัวนี้เสีย แล้วก็ลามไปหาตัวหนอนก็แพงนะครับ เขาควายเริ่มต้นที่สามร้อยห้าสิบนะ ของแท้นะ นี่ครับ นี่ครับ มันจะกินเลยนะครับ เห็นไหม เนี่ย มันจะกินเป็นร่องๆเลยนะครับ นี่ครับ โอเค เดี๋ยวเราก็เช็ดนะครับ เช็ดทำความสะอาดนิดนึงนะครับ คลิปนี้จะจะยาวหน่อยนะ แต่ก็ให้รายละเอียดได้ ได้ให้พี่น้องได้ศึกษากันนะครับ กลับไปทำเองได้เลยนะ ใครที่มีอยู่นะครับ เช็ดให้เอี่ยมๆนะครับ เช็ดให้เอี่ยมๆ โอเค เดี๋ยวผมเอาวันนี้ก่อนนะครับ นี่นะครับ เบิกจากศูนย์เลยนะ เบิกจากศูนย์ Shimano เลย เดี๋ยวขออนุญาตแกะแป๊บนึง โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูเขาควายแท้นะครับ เขาควายแท้ของ Shimano จะมีรูแบบนี้นะครับ มีรูแบบนี้ อันนี้จะไม่มีรูนะครับ เห็นไหม ไอ้ตัวเนี้ย มันเป็นของ เอ่อ ของก๊อปนะ เพราะว่าผมซื้อใส่แก้ขัด เพราะว่าตัวเนี้ยมันหาไม่ได้นะครับ ช่วงนั้นมันนานมากเลยนะ หาไม่ได้เลย ได้ของแท้มา <laughs> เพิ่งได้มานะครับ นี่ แต่ก็ใส่กันด้วยกันได้นะครับ ไม่เป็นไร ใส่ด้วยกันได้ แต่ก็จะสึกไวหน่อยนะครับ การใส่ก็ประมาณนี้นะครับ เราก็ค่อยๆหย่อนลงไปนะ หย่อนทางเขี้ยวอย่างนี้นะครับ ไม่ใช่ทางขวางนะ ไม่ใช่ทางขวางอย่างนี้นะครับ ให้หย่อนตรงๆนะครับ หย่อนตรงไปตรงๆ อย่าไปหย่อนขวางๆนะครับ ไม่เข้านะ อ่า โอเค เข้าแล้วนะครับ ประมาณนี้ เห็นไหม เห็นไหม รูตัวนี้เขาเอาไว้ดูด เขาไว้ดูดออกตอนที่มันแน่นๆนะ ขันน็อตเข้าไปฟึบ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  มันก็ดึงขึ้นได้ นี่ โอเค นี่ก็ปิดฝา ค่อยๆขัน ใจเย็นๆ เดี๋ยวปีนเกลียว เกลียวเสีย ขันเข้าไปเลย ปึ๊บ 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 โอเค เอาแค่ตึงมือนะ อ่า เอาแค่ตึงมือแล้วไม่ต้องใช้สักกุไลแล้วนะครับ เพราะว่ามันเป็นของมันแล้วพอดีขันแค่ ตึงมือก็วิ่ง smooth เลย อ่า โอเค <coughs> ขั้นตอนต่อไปก็ จาระบี นะครับ ใส่จาระบี ทำไมต้องใส่จาระบีอีกใช่ไหม จาระบีใส่เพื่อให้ มัน smooth ดีแล้วก็ไม่ให้มันติดติดขัดขัดๆนะครับ และให้มันลื่นให้มันเหนียวแล้วก็มันจะทน ทนขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยนะครับ จากที่ไม่ได้ใส่นะ จาระบีจะกันขี้ฝุ่นได้อะไรได้เยอะนะครับ ถ้ารู้ว่าจาระบีเราเริ่มเปื้อนนะครับ เนี่ยจากเราใส่ไปอิ่มเอี่ยมเนี่ย ถ้ามันเริ่มเปื้อนเริ่มดำเราล้างเลย เพราะว่ามันจะบ่งบอกว่าเริ่มสกปรก <laughs> นะครับ ผมก็จะบีบไปเลยนะ บีบไปเลย บีบไปเลย ไม่ต้องกลัวหมดจาระบีอ่ะใส่ไปเยอะๆ ดูแลรักษารอกเราได้ดี นะครับ ใส่ไป นี่ ยัดเข้าไปเลย เอาให้ช่ำๆไปเลยนะครับ โอเคครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ การเปลี่ยนเขาควายรอก Shimano curado DC นะครับ ก็ง่ายๆนะครับ ทำเองได้ไม่ต้องไม่ต้องไปจ้างใครเลยนะครับผม อันนี้ผมพูดจากใจนะ ไม่ต้องจำเป็นต้องจ้างใครก็ได้ครับ เราสั่งอะไรมาแค่นี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ผมจะ มาบอกพี่น้องนะครับ จะได้ไม่ต้องไปเสียตังค์นะครับ ว่าแกะยังไงอะไรยังไงนะครับ ทำเองได้ง่ายๆนะครับ ที่บ้าน ศึกษาไปในตัวด้วยนะครับ ไม่ทำไม่ลงมือทำก็ไม่เก่งสักทีนะครับผมสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย สวัสดีครับ